ปฏิวัติว,ตวงการสีเปิดตัวสีนวัตรกรรมจากขยะอาหารได้จับมือกับพันธมิตรเปิดตัวโครงการโรงเรียนปลอดภัยห่างไกลอัคคีภัยยกระดับอาคารต้นแบบให้เย็นขึ้นปลอดภัยยิ่งขึ้นด้วยเบเยอร์คูลเอา,อาลฟลร์อิยสีทาภายในที่สะท้อนความร้อนสูงและมีคุณสมบัติหน่วงไฟที่พิเศษคือมีการเติมนวัตกรรมสารชีวภาพจากขยะอาหารเปลือกหอยนางรมเพืเพิ่มประสิทธิภาพการป้องกันไฟและลดความเสี่ยงในพื้นที่ชุมชนเบเยอร์มุ่งยกระดับมาตรฐานอาคารปลอดภัยและรักโลกอย่างยั่งยืนเวันที่เป็นวันความภาคภูมิใจของเบเยอร์ ได้นะครับที่ได้มีโอกาสมาร่วมกิจกรรมดีๆเราก็ทําสิ่งดีๆให้กับทัางกทมแล้วก็ศูนเลี้ยงเด็กๆนะครับแล้วก็เป็นความร่วมมือกับทางเน็กเทคด้วยแล้วก uh, ็ได้รับเงินสนับสนุนจากทางสวทชนะครับในการสร้างนวัตรกรรมใหม่ๆที่นําเอาเศษขยะนะครับจากโรงแรมมาริออ t เนี่นะครับซึ่งเป็นเศษขยะของเปลือกหอย ซึ่งเราทุกคนทราบดีอยู่นะครับว่าตะคอยเหล่านี้หลังจากที่เรารับประทานเสร็จแล้วมันไม่ได้ไปไหนครับมันถูกเอาไปฝังกลบซึ่งฝังกลบเนี่ยก็อาจจะก่อให้เกิดการมีเทนทําให้เกิดกลิ่นเฮล์แก๊สทาให้โลกร้อนได้แต่แว,วันนี้เองนะครับนวัตกรรมของเล็กเทคมาผสมผสานกับนวัตกรรมของสี er เบเยอร์คูนี่นะครับสามารถนําเอาขยะเหล่านั้นเนี่ยกลับมาแล้วมาสร้างเป็นสิ่งที่มันเกิดประโยชน์ให้กับน้องๆที่อยู่ในโรงเรียนวันนี้ได้ก็คือคุณสมบัติในการหน่วงไฟซึ่งเดิมปกติของสีเบเยอร์ครูเราเนี่ยมีคุณ ในการหน่วงไฟอยู่แล้วหลังจากที่เราทาไปในตัวอาคารภายในนะครับตัวสีเองเนี่ยเมื่อได้รับการอ,อยู่ในเกิดเกิดเหตุหรือุบัติเหตุอะไรก็ตามก็ตามแต่ตัวมันเองจะไม่ลามไฟแต่เมื่อเราสามารถเพิ่มด้วยนวัตกรรมที่มาจากตัวแคลเซียมไฮโดรเจนฟอสเฟตตัวนี้เนี่ยนะครับซึ่งสาาถาบันนักเทคเปคนคิดค้นขึ้นมาจากเปลือกหอยที่เป็นเศษวัสดุหรือเป็นขยนะธรรมชาติเหล่านี้ ก็สามารถทําให้เพิ่มประสิทธิภาพในการหน่วงไฟเพิ่มขึ้นได้อีกและนวัตกรรมเหล่านั้นมารวมกันแล้วก็มาถูกใช้เป็นสีที่มาทาสร้างความสวยงามสร้างบรรยากาศดีๆสร้างทัศนะวิสัยดีๆให้กับน้องๆที่เรียนอยู่ในห้องเรียนถามว่าสินค้าตัวนี้เนี่ยมันดีกับแค่น้องๆอ,อย่างเดียวหรือเปล่ปาจริงๆไม่ใช่นะครับสีที่มีการหน่วงไฟเนี่ยจริงๆแล้วมันมีประโยชน์ในการใช้ในสาระประโยชน์หลายๆที่ไม่ว่าเป็นที่ Public Place หรือ c o m m e r c i a l Place ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนโรงพยาบาล โรงแรมหรือสถานกบสินค้าหรือที่ต่างๆที่เป็นส,สินค้าชั้นนำนะครับ ในต่างประเทศเนี่ยเขาจะมีะคุณสมบัตินี้ในการสเปคอยู่แล้วว่าในทุกๆท,ที่ที่มีการให้ชุมชนอยู่เนี่ยจะต้องมองแล้วก็หาคุณสมบัติในเรื่องของการห่วงไฟเพื่อมีเวลาเพียงพอให้กับผู้อยู่อาศัยหรือผู้ที่เข้าไปใช้สถานที่เนี่ยครับอบพยพออกมาได้นะครับนอกเหนือจากความสวยงามของสีที่มันสามารถให้แล้วตัวสีเบเยคูนี่เองนำเอาคุณสมบัตินี้มาผสมประสานไปแล้วด้วยนะครับฉะนั้นก็อยากจะเรียนนะครับว่า ในหลายๆอย่างณวันนี้ปัจจุบนวัตรกรรมของเบเยอร์ที่เราไปถึงจุดที่เป็นปณิธานของเราทุกๆอย่างมันทําให้เกิดการสภาพความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นในเวลาเดียวกันสร้างระบบนิเวศท,ที่ดีแล้วก็รักษาสิ่งแวดล้อมในเวลาเดียวกันแล้วก็จึงเป็นสิ่งที่สะท้อนถึงกิจกรรมในวันนี้นะครับว่าเบเยอร์เราทํา เพื่อสังคมนะครับแล้วก็เพื่อน้องๆแล้วก็มีการจับมือกับพันธมิตรอีกหลากหลายจริงๆก็ขอขอเรียนเชิญน,นะครับว่าถ้าใครพันธมิตรท่านใดที่มีโอกาสหรือมีไอเดียต่างๆเนี่ยเบเยอร์เรามีศูนย์นวัตกรรมเพื่อการสร้างนวัตกรรมเพื่อสิ่งแวดล้อมเนี่ยเราสามารถมาทำโปรเจกต์ร่วมกันได้แล้วพัฒนาสิ่งดีๆให้กับประเทศชาติไทยแล้วก็สามารถทำให้ลดโลกร้อนไปในเวลาเดียวกันด้วยวันนี้ก็ ถือว่าเป็นเ,เ,เกียรติสูงสุดของเบเยอร์นะครับต้องขอบคุณทุกคนมากครับ